เมื่อวานปลูกตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกของกิน ปลูกต้นไม้มงคลค่ะ ของกินเรา ต้นไม้มงคลชื่อ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ตกสดชื่นกับเพื่อน ดูสิคะ สดชื่น สดชื่น ตรวจสอบไปไว สาธุ ขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกที่กดก็จะได้ไม่ต้องซื้อนะคะเนาะ หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด ดอกของ เมื่อวานปลูกตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกของกิน ปลูกต้นไม้มงคลค่ะ ของกินเราให้กำลังใจ สาธุ ขอให้น้องนุชรวยรวยปังปัง สาธุค่ะ โอ้ฝนก็ตกแรงอยู่เหมือนกันนะ ก็จะได้ไม่ต้องซื้อนะคะเนาะ หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด ดอกของ ต้นไม้มงคลชื่อ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ให้กำลังใจ สาธุ ขอให้น้องนุชรวยรวยปังปัง สาธุ ก็จะได้ไม่ต้องซื้อนะคะเนาะ หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด ดอกของ ฝนก็ตกแรงอยู่เหมือนกันนะคะ ตี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สาธุ ผ่านการสดชื่นมากค่ะ ก็จะได้ไม่ต้องซื้อนะคะเนาะ หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด ดอกของ สดชื่นมากค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณพี่มาร์ค เอ ไอ นะคะ สวัสดี ขอให้ผ่านการตรวจสอบไวๆ อยากมีเงินไปทำบุญ อยากสร้าง คิดก่อน เมื่อวานปลูกตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกของกิน ปลูกต้นไม้มงคลค่ะ ของกินเราสดชื่นมากค่ะ ค่ะ โอ้ฝนก็ตกแรงอยู่เหมือนกันนะ ตรวจสอบไปไว สาธุ ขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกที่กด ขอให้ผ่านการตรวจสอบไวๆ อยากมีเงินไปทำบุญ อยากสร้าง สดชื่นมาก มีความสุขค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณพี่มาร์ค เอ ไอ นะคะ สวัสดีตรวจสอบไปไว สาธุ ขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกที่กด ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณพี่มาร์ค เอ ไอ นะคะ สวัสดีตกสดชื่นกับเพื่อน ดูสิคะสดชื่นสดชื่น ฝนก็ตกแรงอยู่เหมือนกันนะคะ ทองอุไรไกลๆนู่นตี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สาธุ ผ่านการ สดชื่นมาก เอ้าผีเสื้อหรืออะไร ไม่ใช่ เสียงน้ำ เขาเรียกชื่ออะไรนะ ชื่อว่า ดอกรักสดชื่นมากค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆฝนตก ไกลๆนู่นก็จะเป็นทองอุไรนะคะ ทองอุไรรุ่งเรือง ขอให้รุ่งเรืองนะคะ เอ้าผีเสื้อหรืออะไร ไม่ใช่ เสียงน้ำก็จะได้ไม่ต้องซื้อนะคะเนาะ หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด ดอกของ ก็จะได้ไม่ต้องซื้อนะคะเนาะ หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด ดอกของ สวยงามค่ะเพื่อนๆฝนตก ไกลๆนั่นก็จะเป็นทองอุไรนะคะ ทองอุไรรุ่งเรือง ขอให้รุ่งเรืองนะคะ ตรวจสอบไปไว สาธุ ขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกที่กด เขาเรียกชื่ออะไรนะ ชื่อว่า ดอกราช สดชื่นมาก ค่ะ โอ้ฝนก็ตกแรงอยู่เหมือนกันนะ เมื่อวานปลูกตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกของกิน ปลูกต้นไม้มงคลค่ะ ของกินเรา อ๋อผีเสื้อหรืออะไร ไม่ใช่ เสียงน้ำ ฝนก็ตกแรงอยู่เหมือนกันนะคะ อ๋อ มาถ่ายตรงขอบหน้าต่าง บ้านนอกบ้านนอก <laughs> ต้นไม้มงคลชื่อ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ตรวจสอบไปไว สาธุ ขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกที่กดตรวจสอบไปไว สาธุ ขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกที่กดมีความสุขค่ะ ขอบคุณที่รับชม ต้นไม้มงคลชื่อ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ขอให้ผ่านการตรวจสอบไวๆ อยากมีเงินไปทำบุญ อยากสร้าง สดชื่นมาก ตรวจสอบไปไว สาธุ ขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกที่กด ขอให้ผ่านการตรวจสอบไวๆ อยากมีเงินไปทำบุญ อยากสร้าง เมื่อวานปลูกตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกของกิน ปลูกต้นไม้มงคลค่ะ ของกินเรา ต้นไม้มงคลชื่อ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ต้นไม้มงคลชื่อ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ เขาเรียกชื่ออะไรนะ ชื่อว่า ดอกรา เมื่อวานปลูกตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกของกิน ปลูกต้นไม้มงคลค่ะ ของกินเราให้กำลังใจ สาธุ ขอให้นงนุชรวยรวยปังปัง สาธุ ก็จะได้ไม่ต้องซื้อนะคะเนาะ หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด ดอกของ ตี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา